ข้าวใหม่พี่น้องเบิ่งก่อนข้าวใหม่อีหลีครับข้าวใหม่ของปีนี้ ขาวๆฮ้อนๆเลย ต้องคัก โอ้ย เอา
ตำบักฮงครับ
เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง <laughs> สู่หูสู่คนนะครับมาก็จะร้อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องกำลังหิว
หิวเข่าพี่น้องหิวเข่า ใจร้อนหิวเข่าแห้งว่าซั่นโอ้เข่ากันฮ้อนนี่พี่น้องเด้อ นะ เบิ่งเบิ่งเป็นไอตรวจๆเลยนี่ ทอดทอดหม่ำครับทอดหม่ำทอดหม่ำนะครับเนี่ยสุกสุกทอดหม่ำกับกับหมู หมูแดดเดียว กรอบๆเลยส้มตำ กินแล้วแม่
แล้ว
กินแล้วแม่ยาย อืม เอาแม่อยู่ก่อนเนาะ
เขาได้ดีไหม
อืม นัวแห้ง อืม นี่เนาะ เห็นทอดสุกแล้ว
เขาก็เขาไม่ย่างดีพี่น้อง งามขนาด
อืม
เขาไม่
อืม ปิ้งหม่ำแซ่บๆไม่ได้กินด้วยล่ะ
เอา
ลองดู ปิ้ง ผักบุ้งบ้านเฮา ผักบุ้งธรรมชาติ นี่ไหนกรอบดีบ่ยำง่ายบ่ หมูมันยำง่าย ทอดต้องทอดกรอบๆทอดให้มันแบบ แหมๆนะพี่น้อง อืม ดีเลย โอ้จบ ผู้ใดอยากได้ หมูแดดเดียวครับพี่น้องหมูแดดเดียวเรียกว่า
ข้าวฮ้อน
เนื้อแดดเดียว แพ็คละ หนึ่งห้าศูนย์ <laughs> รับรองเลย กินเลยติดใจ แซ่บของแท้แน่นอนนี่ นี่เป็นหมู พี่น้องมันสั่งไว้นะครับก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นก็ เพื่อพี่น้องจะได้อีกก็สั่งมาเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ลองก็ลองมึงเด้อ แซ่บแน่นอนนะแม่เนาะ <laughs>
มัมเข้าท่าครับ พี่ หอมดี
บ่ได้ปิ้งทอด
บอกอืม
<laughs> อืม ทอดให้ยายพี่น้อง มันนี่แซ่บ ไปเศร้า แพ็คหนึ่งพี่น้อง กินนี่ดอกกันยังแซ่บหม่ำกับแกล้ม บางคนเพิ่นเพิ่นกินดิบครับ บางคนกินดิบบางคนก็กินสุกนะครับแต่ว่าก็ผมกินทุกอย่างแหละดิบก็กินได้หม่ำ
เขามันฮ้อน
อืมครับ กรอบแห้ง สูตรย่านั้นมันต้องใส่ใหม่นะแม่เนาะ
อืม
<laughs> มันตากง่ายพี่เนาะ มันจะบ่มันจะบ่หดเข่านะ
มันแย่ดีสุดละ
อืม อืมดูมา เผ็ดๆเลย
ทอดกรอบพอดีเนาะ
อืม มันนี่ฮ้อนครับ มันนี่ฮ้อน น้ำเสาส่งคืออยู่ช่วงเย็นอยู่ ช่วงเที่ยงบ่ายๆโอ้ย ฮ้อนตะนาย <laughs> เราพี่น้องบ่ได้อยากกินก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อสมเนื้อสมหมูหรือว่าแหนมเนื้อแหนมหมู หม่ำเนื้อ ใส่กล่องเนื้อใส่กล่องหมู เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวมีบ่เลยพี่น้อง ใครอยากกินหยังก็สั่งกันมา
ไผต้องการ
อืม พี่น้องมันต้องไม่หลายนะ ขึ้นไต่ลงเหนือ ขึ้นลงขึ้นไต่ลงเหนือมันมา ขึ้นเหนือลงใต้อะ
หิวหลายบ่วิทย์ก็ว่า
อืม บอกตัวขึ้นเลขเลยเว้ย
ว่าสิโทรซื้อเลขแล้วบ่ได้ซื้อแล้ว ไฟฟ้าตาย
หมดปันหนึ่งเขา มันห่อน เขาห่อนพี่น้อง เขาไหม้ได้พี่น้องเด้อ เขาไหม้ได้นี่
ขาวงามๆเนาะคุณ
งาม เขาไหม้พี่น้องเบิ่งก่อนเขาไหม้อีหลีครับเผื่อไหม้ของปีนี้ ขาวๆห่อนเลย ต้องคัก โอ้ย ผักบุ้ง มาหิวข้าว แซ่บนะพี่น้องเด้อหิวข้าวข้าวฮ้อนๆเนี่ยโอ้ จะมันครบรสเนาะ
กินคำในก็บ่ได้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดเข้ากันเลย
อืมกรอบเนาะ อิ่มไหมเนี่ย อืม เป็นไงแม่ ไปกินมากคืออิ่มเลยบัดนี้ มานี่หิวเลยกินบ่หลายพี่น้อง
อืม
ด้วยเนาะ
แม่นมาก
อืมทุบอีกจะคำมัน น้ำแซ่บ
ข้าวฮ้อนมันแซ่บเนาะ
อืมเอา
เข้าท่าครับ
เขาท่ากันเรือ เห็นบ่ อืม
อืม อืม อร่อยอร่อย
อืม หักเลยพี่น้อง เผ็ด หม่ำเนื้อ พี่น้องหม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อเขาเขาถอดนะครับเด้อ ถอดมันสุกแล้วก็ใส่กรอกเอ้ยบ่แม่น อันไอ้เนื้อแดดเดียวไอ้หมูแดดเดียวพี่น้องนี่หมูแดดเดียว กรอบๆเลยแซ่บของแท้ผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดก็เบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อกำลังใจกันผู้ใดเขาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเอาฝากสมเอ่อฝากสมเนื้อสมหมูแล้วก็ อัน นี่ก็
เนื้อเดียวเดียวเนื้อ
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแน่สมเนื้อสมหมูกันเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ